เพื่อนๆก็ไม่ต้องสงสัยหลบแดดทำดอกนี้ยิ้มได้ด้วยนะดูดิทานตะวันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชอบครับก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะฮะ อันนี้เราก็นะครับวันหยุดหรือว่า one day trip แล้วกันนะฮะผมจะพาเพื่อนๆนะไปเที่ยวกันขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวนะครับผมตอนนี้ว่าบรรยากาศก็กำลังดีเลยตอนนี้อยู่ที่บ้านผมเองนะครับเราก็ยังไม่ได้ทำการเดินทางไปไหนกันเลยสักทีแต่ว่าวันนี้วันหยุดนะครับจะขับมอเตอร์ไซค์นะครับไปหาที่เที่ยวกันสักหน่อยผมว่าผมจะเดินทางไปที่ทุ่งทานตะวันนะครับจังหวัดลพบุรีถ้าเดินทางจากบ้านผมไปนะครับก็อาจจะประมาณชั่วโมงนิดๆแต่ผมจำไม่ได้ละว่าระยะทางตรงนั้นมันกี่กิโลนะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งตัวก่อนก็จะพาเพื่อนๆไปขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวกัน ไปครับ
อยู่บนโลกเดียวกัน มีเพียงฉันบรรยากาศเป็นหลังคา อยู่ในเช้า
ก็จริงๆแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัด พระพุทธบาทนะครับผมจังหวัดสระบุรีพอดีผมแวะสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อเอาไหว้รอยเท้าพระพุทธบาทเพื่อขอพรนะครับในการเดินทางให้เราเดินทางแบบปลอดภัยนะครับ
มีความฝันในยามค่ำคืนที่ยังมี
ไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อครับ นี่นะครับเพื่อนๆทางด้านหลังของผมนะครับก็ใกล้จะถึงทุ่งทานตะวันแล้วที่ใกล้ที่สุดของเราก็คือทุ่งทานตะวันนะครับไร่เปรมปรีนี่เปรมปรีไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะเดี๋ยวเราขับรถต่อกันไปอีกสักหน่อยครับเราไปดูกันว่าเราจะเป็นยังไงหน้าตาทุ่งทานตะวันนะครับไปครับผม ก็ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเดินทางมาถึงทุ่งทานตะวันที่รอคอยกันที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ผู้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะพอสมควรนะครับวันนี้โอเคแต่ผมแนะนำนะเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เดินทางมานะครับแนะนำให้พกร่มติดมาด้วยนะครับที่นี่ลมดีก็จริงครับแต่แดดเมืองไทยนะครับเพื่อนๆก็รู้กันอยู่เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปชมข้างในกันสักหน่อยว่าเป็นยังไงแต่นี้แล้วผมต้องพกนี่ เสื้อแขนยาวติดมาด้วยไม่นั้น ร้อนแน่นอนก็เป็นที่น่าชื่นใจนะครับดูจากรอยยิ้มบนสีหน้าใครขี่เข้ามาตามซอยเลยนะเขาก็จะเห็นเป็นรูปปั้นเป็นลิงพวกนี้นะครับตามสไตล์ลพบุรีนะครับอุ้ย ไม่ได้มีแค่นี้นะใหญ่มาก ไล่จริงๆแล้วมี ทานตะวันดอกนี้ยิ้มได้ด้วยนะดูดิ ทานตะวันดอกนี้ยิ้มได้ที่นี่เขาก็มีแลนด์มาร์คแบบให้เพื่อนๆคอยเช็คอินเข้ามาถ่ายรูปนี่ทั้งบอกตรงเลยว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะสวยแต่นี้เราเดินเข้าไปดูเรื่อยๆแล้วกันแต่ผมแนะนำนะครับว่าให้เพื่อนๆพกร่มกันเข้ามาด้วยนะครับจริงที่เขาว่าจริงๆครับดอกทานตะวันนี่หันหน้าไปทางพระอาทิตย์อย่างเดียวเลยไม่หันไปทางพระจันทร์บ้างเลยนะฮะไร่วานอนลพบุรี
เธอเหมือนดวงดาวที่คอย
เราเดินทางเข้าไปในไร่กัน
ผ่าน
ตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่จะเดินทาง เข้ามาก็เรื่อยๆนะครับถามว่าเข้ามาเรื่อยๆไหมเยอะจนอึดอัดไหมมันก็ไม่ถึงกับอึดอัดนะครับ แต่ว่าเขาก็เดินทางกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าผมมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้หลบแดดครับเอามองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย ก็นะครับผมก็ได้ทำการนะครับ ถ่ายรูปแบบจุใจและเก็บวิวบรรยากาศแบบจุใจแล้วนะครับ พาตัวเองมากอดทุ่งทานตะวันนะครับทานตะวันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับ ชอบในถึงขนาดเอามาสักไว้ที่แขนตัวเองนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมทานตะวันนะครับ เจ้ามองแต่ ดวงอาทิตย์ไม่เห็นมาสนใจพระจันทร์อย่างเราบ้างเลยนะฮะไม่ใช่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่เพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวหรือว่ามาเกาะธรรมชาติ ดูทุ่งทานตะวันสวยๆนะครับ ที่นี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็พามาได้นะครับ ก็แวะไปเรื่อยทำไปเรื่อยนะครับ จนได้มาถึงทุ่งทานตะวันที่สวยงามที่นี่นะครับ ผมก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ารอบหน้าผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวที่ไหน นะครับ รอดูรอติดตามนะครับทางนี้ก็ฝากเพื่อนๆเดี๋ยวตรงนี้ผมก็บ๊ายบาย แล้วก็แล้วเจอกันในคลิปหน้านะฮะ
ดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้ ห่าง